สนับสนุนโดย พลังของทุกคนร่วมก่อเกิดเป็น เอ ไอ เอ เราคือพลังสร้างอนาคต เจเล่ซูเปอร์ไลท์สดชื่นอยู่ท้อง
No lie, show you how a big boss ride. No game, suit, tie, take care of business high. Say bye to them other lanes, here to stay amongst other things. Deck, J, Nanny, Belle, bringing the conversation.
จะจีบก็บอกนะ จะจีบก็บอกนะ เมื่อไรก็บอกนะจะได้เตรียมตัวไปรับมือแค่เนี้ยเธอก็ถอยแค่เนี้ยฉันไม่ถือ ไม่จีบใครจะซื้อว่าใจของเธอไปได้หรอก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Mango Bango กลับมาพบกันเป็นประจำทุกค่ำคืนวันศุกร์กับเวลา สองทุ่มถึง สามทุ่ม วันนี้ทำเอาพิธีกรหมองไปเลยนะคะ เพราะแขกรับเชิญของเราเป็น สอง นักร้องสาวสุดเซ็กซี่ เรียกว่าออกอัลบั้มเมื่อไหร่เป็นต้องฮือฮาเมื่อนั้น พบกับเธอเลยนะคะ น้อง Belle กับน้อง Nanny GirlyBerry ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะส
สวัสดีค่ะ
ะ
วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงมายังไงคะกับอัลบั้มชุดใหม่ เห็นบอกว่า Nanny กับ Belle ออกด้วยกัน
ใช่ จริงๆ เราได้มีการพูดคุยกันนานแล้วนะคะ ตั้งแต่ประมาณต้นปีนะคะ ช่วงมีนาเมษาว่า
ค่ะ
เราจะมีโปรเจกต์ใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็มานั่งคิดกันว่าเอ๊ะแล้วจะทำยังไงให้แบบให้มันพิเศษให้คนดูได้ตื่นเต้นขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจว่างั้นลองแยกเป็นสองสองไหมแล้วแบบมีคนมา featuring อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็
อืม
อืม
เริ่มกันในตอนนั้นจนตอนเนี้ย <laughs> ได้
ทำไมถึงได้จับคู่ Nanny กับ Belle กิฟซี่กับกิฟซ่าทำไมไม่เป็นกิฟซี่กับ
มัน
Belle
มันมันคือความลงตัวที่เห็นได้ชัด ต้อง
ดีเอ็นเอ นั่นเอง
ใช่ มันเป็นแบบ ดี เอ็น เอ ตั้งแต่แรกเริ่มตั้งแต่เรารวมวงกันสี่คน
ค่ะ
จากไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต
อืม
จาก
คล้ายๆกัน
ใช่จากการแบบแยกห้องนอน
คล้ายกันค่ะ
แบบว่าเราไปต่างจังหวัดก็คือจะแบ่งห้องนอนกันนอนใช่ไหมคะกิฟซ่าก็คือจะนอนกับกิฟซี่
ค่ะ ค่ะ
Belle นอนจะนอนกับ Nanny
ตลอด
ตลอดก็
ตลอดค่ะ
ค่ะ
เคยแบบลองเปลี่ยน
ค่ะ
แต่ว่า <laughs> มันดูแบบโอ๊ย
ลองลองสับคู่กันบ้าง
เออแบบทำไมงงอะงง
มันจะงงๆอะไรเงี้ยค่ะ
งงอย่างเงี้ยคือ
<laughs> ก็จะโหยหาคู่คู่นอนของตัวเอง
ใช่ก็ ใช่
ค่ะ
ก็ก็เลยรู้สึกว่าเออลงตัวละ แล้วความคิดความชอบหลายๆอย่างคือจะเหมือนกันมาก แบบจะหยิบเสื้อผ้าตัวนี้เฮ้ยเฮ้ยเกือบซื้อแล้วว่ะตัวเนี้ย
ใช่
<laughs> ตัวนี้เกือบเป็น
อืม
บางทีแบบอุ้ยซื้อแล้ววันนี้ไม่ได้ใส่ดีนะไม่ใส่อะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้หลายรอบมาก อืมชน
อืม
คือมันมันมันแปลกมากตรงที่ตั้งแต่เราคบกันมาคือสี่คนอะสนิทคุยกันได้ทุก
กัน
ค่ะ
เรื่อง แต่ว่ามันจะมีหลาย ๆ เรื่องที่พอนี่พูดมา Belle จะเข้าใจ หรือพอกิฟซ่าพูดขึ้นมาจะมีกิฟซี่เท่านั้นที่เข้าใจ
ค่ะ
ซึ่ง
อืม
ค่ะ
มันเหมือนแบบ ดี เอ็น เอ ตรงกันนะคะ
แล้วที่บอกไลฟ์สไตล์ตรงกันมีอะไรบ้าง
สถานที่เที่ยวหรือไลฟ์สไตล์การแบบเลือกซื้อของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความชอบแบบ
ค่ะ
ความ
อาหารอะไรเงี้ย
ความชอบสีคือเป็น detail เล็กๆน้อยๆที่เอออย่างเงี้ย
ค่ะ
Nanny ชอบเฮ้ยอย่างเงี้ยแม่งได้ว่ะได้ได้อย่างเงี้ย
ใช่
อืม
มันจะเหมือนกันมาก
หรือไม่บางทีอาจอาจจะมีบางส่วนที่แบบเรานิสัยเหมือนกันแล้วแล้วพอเราทำอะไรออกไปกิฟซ่าจะแบบโอ๊ยอีสองคนนี้มัน <laughs> อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่าไม่ไม่เข้าใจในข้อนี้อะไรเงี้ย
อืม ไม่เก็ตเท่าเท่าเราสองคนคือจะคุยกันถูกคอ
ใช่ ถูกคอมากกว่าค่ะ
คือสามารถที่จะคุยกันได้ทุกเรื่องทั้งสี่คนแต่ว่ามันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ
ใช่ค่ะ
ใช
ที่แบบว่าต่างคนต่างแบบเข้ากันได้
่ ใช
คืออย่างเว่ลาสมมติไปไปเดินช้อปปิ้งกันสี่คนอะไรเงี้ยนะคะก็
ค่ะ
อาจจะเป็นแบบว่ากิฟซ่ากับกิฟซี่จะชอบสไตล์ประมาณเนี้ยเราจะต้องไปร้านนี้เท่านั้นซึ่งนี่กับ Belle อะจะรู้สึกว่าแบบไม่ใช่อะไม่ใช่ก็จะแบบไปที่อื่นไหม
หืม
Belle ก็แบบเออไปไปอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
ก็จะแบบ <laughs> เหมือนคุยกันรู้เรื่องชอบอะไรคล้ายกันเลย
จะรู้สึกหืมจริงเหรอจะไปร้านนี้เหรอเฮ้ย
อืม
ไปร้านนู้นดีกว่าซอยซอยข้างสยามตรงที่เป็นตลาดนัดเราไปเดินกันดีกว่า
ใช่ เราก็แบบเออเออใช่ใช่ไปไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือมีมีแยกบางทีก็แยกกันไปสองคนบ้าง
ใช
ใช่ค่ะ
่
กับซิงเกิลแรกเป็นยังไงบ้าง จะออกเมื่อไหร่ยังไงเพลงเป็นแนวไหน
ปล่อยเพลงแล้ว
ปล่อยปล่อยเพลงแล้วค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอ่อทำนานมาก
แต่ เอ็ม วี ไม่เสร็จใช่ไหมคะค่ะ
ยังค่ะ
ยัง
ทำนานมากเพลงนี้ตอนแรกเอ่อเสร็จเมื่อประมาณสองถึงสามเดือนที่แล้วแต่ว่า
ค่ะ
มันยังไม่สมบูรณ์พอด้วยขั้นตอนหลายๆอย่างด้วยคำสั่งฟ้าผ่าลงมาว่าต้องหาคน
ค่ะ
featuring ต้องหาคน featuring อย่างเงี้ย
อืมค่ะ
เราก็ต้องหาซึ่ง
ค่ะ
เราไม่ได้หาแบบหาคนเดียวค่ะมีมาเป็นสิบมีมาเลือกคนนั้นคนนี้คนนี้คน
ใช่
มีมาสิบ
โน้น
choice แต่ว่าคัดทิ้งคัดทิ้งคัดทิ้ง
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่าเราค่อยๆคิดทีละคนเราก็โทรไปหาเขาได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
บอก
ไม่ใช่คัดทิ้งเขาอะไม่เอา <laughs> เขาเขาบอกว่าอุ๊ย
ไม่ได้ เขาไม่เอาเราบอกเขาไม่ได้
ทำให้ตัวเองดูดีนิดนึงเราคัดทิ้ง
เขาเขาไม่เอาเราเขาบอกว่าอ๋อเออเนี่ยตอนนี้พี่กำลังจะออกอัลบั้มพอดีออกซิงเกิลพอดีอ๋อไม่ได้พี่ต้องไปทำงานกับคนนั้นคน
ใช่ค่ะ
อืม
นี้คนโน้น
ค่ะ
ไม่ได้ ประมาณ สองถึงสาม เดือนสรุปแล้วก็ว่าอ๋อตอนนั้นเราไปคอนเสิร์ตกับพี่ปาน
ค่ะ
ไทเทเนียมอืม
พี่พี่หนุ่มเบาสาวปานแล้วก็มีพี่เวไทเทเนียมมาด้วยเออตอนนั้นเราก็คุยกันว่า
ค่ะ ค่ะ
เราอยากร่วมงานกับเขานะเฮ้ยทำไมคิดช้าอย่างเงี้ยพอไปโทรไปหาเขาเขาก็แบบตกลงทันที
โอเคเลยแล้วแบบกลายเป็นว่าพอเขามา
อืม กลายเป็นเวไทเทเนียม
ใช่แล้ว
อืม
ค่ะ
มันลงตัวมากเพราะว่าท่อนท่อนที่เรารู้สึกว่าจะต้องมีคนมา featuring เนี่ยมันจะต้องเป็นคนที่แรปได้แรปได้แล้วทำให้เพลงเราสนุกขึ้นไปอีกซึ่งพอพี่เวมานี่คือทุกอย่างจบเลยได้
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
ตรงตามที่ต้องการค่ะ
อืมแล้วเป็นยังไงบ้างคะพอร่วมงานกับเวไทเทเนียม
ก็
สนุก
สนุกอะค่ะคือพี่พี่เขาเป็นคนที่แบบ
สนุก
มีความสามารถมากเพราะว่าอย่างท่อนนั้นเขาก็แต่งเขาก็รับผิดชอบไปเลยคือเราเราบอกเขาว่า เหมือนแบบอ่ะเอาเพลงให้ฟังนะคะเพลงหนูเป็นอย่างนี้แล้วก็พี่อยากจะเพิ่มเติมตรงไหนอยากจะอะไรตามสบายเลย
อืมค่ะ
อืม
อืม
แล้วการที่เวไทเทเนียมเข้ามาทำให้เพลงเราสมบูรณ์มากขึ้นไหมคะ
โอ้
ใช่
เออ เกินกว่าคำว่าสมบูรณ์นะคะในความในความคิดของพวกหนูนะคะเพราะว่าคือพวกหนูแบบตอนตอนได้เพลงมาก็ยังยังกลัวๆเพราะว่าเราอะลงมาทำเอง
ค่ะ
อัลบั้มนี้เราเป็น
ค่ะ
produce กันเองด้วยค่ะ
ลงลงมาลงมาคิดเองในเรื่องของคอนเซปต์แต่อาจจะไม่ได้ลงมาในเรื่องของเมโลดี้หรือเนื้อร้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคิดคอนเซปต์หัวใหญ่ว่าเราต้องการอะไรชุดต้องการแบบไหนอะไรยังไงเราลงมาหมดแต่
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ว่าพอพอมาเจอ พอมาเสร็จเพลงก่อนหน้านั้นที่ยังไม่มีพี่เวย์ค่ะเรารู้สึกว่าเพลงมันยังไม่
ค่ะ ไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์
สมบูรณ์เท่าที่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ควรเท่าที่เราเราชอบและที่ควรจะเป็นอะไรเงี้ยพอมีพี่เวย์มาแบบโอ้เต็มอ่ะ
อืมด้วยความที่อัลบั้มนี้คือเรามีส่วนร่วมด้วยทำอะไรบ้าง
ก็คือเป็นเป็นโปรดิวเซอร์คือควบคุมการผลิตก็คือ
ทั้งหมดเองเลยเปล่าคะ
ทั้งหมดเลยค่ะตั้งแต่พอ เรื่องที่เราเป็นโปรดิวเซอร์เนี่ยคือวันหนึ่งเข้าไปคุยกันหลังหลังจากที่บอกว่าโอเคงั้นลองแยกสองสองโปรเจกต์พิเศษดู
ค่ะ
แล้วกิฟซ่าก็เสนอไอเดียว่าเราเป็น produce กันไหม
ค่ะ
แล้วเราก็เลยแบบวิเราจะทำได้หรอแต่พี่พี่ที่เป็น exec อะค่ะที่สนิทพวกเราเขาก็พูดว่าดีพี่อยากให้ทำเพราะว่าเราทำเพลงกันมานานแล้วอยากให้ลองได้ทำเองกันบ้างเราก็เลยต้องควบคุมแล้วก็ manage ทุกอย่างเองหมดคิดเองหมดว่าต้องการแนวเพลงแบบไหนเนื้อเพลงเป็นยังไงเราไปนั่งแบบคิดมาห้าหกอันเนาะห้าหกอย่างแล้วก็นั่งคุยกันสองคนแบบเอ๊ะเราจะเอายังไงแล้วจะใช้ใครมาทำใครจะเขียนเนื้อใครจะคือทำหมดเลยแล้วสมมติแบบว่าถ้าเขาช้าเราก็ต้องแบบโทรจิกอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีหนูหนูก็แบบจะไม่เข้าใจก็จะโทรโทรถามพี่
ค่ะ
exec แบบพี่หนูยังไม่ได้งานเลยทำไมอะบอกเธอเป็น produce เธอต้องจิกเขาสิเธอต้องทำยังไงก็ได้ให้ให้งานเธอแบบ
อืมต้องเป็นหน้าที่เธอแล้ว
on time อะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
แล้วมันยากมากแล้วบางทีหนูรู้สึกแบบจู่ๆบางพี่บางคนปิดเครื่องหายไปเลยก็มีเราก็แบบโอ๊ยตายละ
พอได้ลงมาทำเองเรารู้เราถึงได้รู้ว่าความยากของการทำอัลบั้มหนึ่งอัลบั้มนี่คือมันยาก
รู้ ยากมากใช่ค่ะแล้วบางทีเราเกรงใจเขาแบบ
อย่าอย่าเป็นอัลบั้มเลยค่ะแค่ซิงเกิลก็ยากแล้ว
ซิงเกิลเดียวก็ยากแล้วแบบบาง
แค่เพลงเดียวก็ลำบาก
แค่
ยากมาก
แล้ว
ลำบาก
ค่ะ
แล้วแล้วพี่ที่แต่งเพลงเงี้ยบางทีเราก็เกรงใจว่าแบบเราเราได้รับคำสั่งมาว่าต้องได้งานภายในแบบสี่ห้าวันอะแล้ว
อืม
ค่ะ
เขาจะแต่งเพลงยังไงออกมาภายในสี่ห้าวันอะไรเงี้ยบางทีเราก็สงสารนะเราก็ต้องแบบไม่ได้ก็ต้องแบบควบคุมทุกอย่างให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ
จิก
อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเราเติบโตถึงสามารถที่จะ produce เองได้ทำอะไรทุกอย่างเองได้
อือหือพี่
อืมมันมันเป็นความมุ่งมั่นมากกว่าคืออย่าใช้คำว่าเติบโตเลยค่ะมันเป็นความมุ่งมั่นที่เห็นเอ่อจากประสบการณ์หลายๆอัลบั้มที่พี่เขาทำอะไรมาแล้วประกอบกับความเป็นตัวเราแล้วสิ่งที่เราลงมาทำมันคืออีกมุมหนึ่งที่เขาอาจจะแบบเข้าไม่ถึงเราก็เลยอยากลงมาทำเองอืม
ใช่ บางทีก็ท้อเหมือนกันนะคะเพราะแบบอย่างตอนเข้าห้องอัดอะไรเงี้ยค่ะปกติก็จะมีพี่ที่เป็น produce มานั่งดูแต่พอเราเป็นเองปุ๊บต้องคุมตัวเอง
อืม
ตัวเองตัวเอง
<laughs> แล้วก็แบบ
ร้องเอง produce เองทำเองทุกอย่าง
ใช่ค่ะแล้วพี่พี่
อ่า
คนที่มาแต่งเพลงให้เราก็คือเราเราได้โฟร์ทเวนตี้ไฟว์มาแต่งให้เพราะว่าทำทำงานกันอยู่แล้วแล้วเราก็ถามว่าอ้าวแล้วโฟร์ต้องการแบบไหนแล้วพี่
ค่ะ
exec ต้องการแบบไหนพี่เขาพูดว่าก็เธอเป็น produce เธอก็จัดการเธอต้องการแบบไหนเธอใส่ลงไป
อืมคำว่าเธอเป็น produce เธอต้องจัดการเองทำเองทุกอย่าง
ใช่แล้วคือมันกดดันหนูมากคำนี้จะกดดันมากแต่แบบพอท้ายที่สุดเราได้ตัวงานมาเราก็พอใจอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอย่างเราก็คือกดดัน
กดดันมาก
มากกว่าทุกครั้งที่เคยออกอัลบั้มมาอย่าง GirlyBerry ก็ก็คือมี produce ให้มีอะไรให้แต่นี่คือเราทำเองคือกดดันมากกว่า
ใช่ กดดันมากเพราะว่าคือหนึ่งเราอาจจะไม่เคยลงมาทำงานขนาดนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ประเด็นหนึ่งและอีกประเด็นหนึ่งคือสำคัญมากคือเราไม่รู้ว่าทำออกมาแล้วจะถูกใจทุกคนหรือเปล่าเพราะ
ค่ะ
อืม
อย่างพี่โปรดิวเซอร์หรือพี่ exec เนี่ยเขาก็จะมีแนวทางความคิดว่าอ๋อตอนนี้เทรนด์มาแบบนี้นะตอนนี้มันคืออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ
ค่ะ
GirlyBerry ควรจะเป็นอย่างนี้นะแล้วเขาก็จะแบบจับเราปึ้งเข้าห้องอัดทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จบแต่นี่ไม่ใช่เฮ้ยมันมันมายังไงแล้วมันจะไปยังไงเฮ้ยมันจะดีหรือเปล่าเอ้ยคือคืออะไรคืออะไรอย่างเงี้ยมันมันจะอย่างนี้อยู่ในหัวตลอดเวลาจนพี่คะหนูขออัญเชิญพี่เข้าห้องอัดด้วยกัน
ใช่ หน่อย
<laughs> ช่วยช่วยดูหน่อยอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม
แต่พี่เขาก็ดีนะคะเขาก็ไม่ไม่ได้ปล่อยเราเขาก็เหมือนแบบเป็นพี่เลี้ยงอยู่ห่างๆถ้ามีอะไรโทรปรึกษาเขาได้ตลอดแต่เขาก็จะแบบเขาจะบอกไม่หมดอ่ะเขาจะส่วนหนึ่งคือจะให้คิดเองเพราะอยากให้เราโตจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราได้อะไรจากตรงนี้บ้าง
หูได้ความรับผิดชอบอย่างมากเลยบางทีมันมีเหมือนกันนะคะช่วงช่วงที่กดดันมากแล้วคือนี่หายตัวไปเลยสองวัน
<laughs> ติดต่อไม่ได้ได้ปิดมือถือ
ไม่ไอ้นี่โทรมาบอกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วเว้ย
ไม่ไหวแล้วกดดันจริงๆขอขอแบบแป๊บ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ไหว
ขอไปตั้งสติ
นึงอะไรเงี้ย
ไม่ไหวละตามงานด้วยกันนะอ้าวอะไรวะ
ก่อน แล้วฉันล่ะแล้วฉันล่ะ
ไม่เพราะก่อนหน้านี้เหมือนแบบ พอหนูรู้สึกว่าอุ้ยทำทำทุกอย่างแล้วแล้วทำไมมันถึงไม่ work อะไรเงี้ยก็เลยแบบขอขอนิ่งๆก่อนแป๊บนึงอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะกับชุดนี้คาดว่าจะมีอะไรแตกต่างจาก GirlyBerry บ้าง
อ๋ออย่างแรกคงเห็นได้ชัดอะค่ะ คงเป็นของการแยกตัวออกมาทำซิงเกิล
ค่ะ ค่ะ
เป็นสองคน และอย่างที่สองคือเอ่อเรื่องของการการเต้น
ค่ะ ค่ะ
ที่เปลี่ยนไป เพราะว่าอย่างการเต้นของอัลบั้มนี้จะเป็นแนว trance
ค่ะประมาณไหนคะ
ออกแนว trance เอ่อเป็นการใช้ movement ของผู้หญิงมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างเมื่อก่อนเนี้ยเราจะเต้นแบบกันเร็วและแรงแต่อัลบั้มเนี้ยคือซิงเกิลเนี้ยคือจะ
ค่ะ
soft ขึ้น
ใช่
แต่เน้น body เยอะขึ้น
จะใช้จะใช้กล้ามเนื้อที่ที่ไปบอกเน้นเน้น
อืม
body คือใช้กล้ามเนื้อแล้วก็จะมีความ smooth มีความต่อเนื่อง
ดูแข็งแรงขึ้น
ดูแข็งแรงด้วย
คือมัน แข็งแรงด้วยแต่ว่ามันจะมีความต่อเนื่องกันมากขึ้นเพราะว่าอะอย่างที่ผ่านมาเราอาจจะแบบว่าเป็นท่าที่แบบเป็น step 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 ไปแต่นี่คือแบบว่าทั้งเพลงมันจะแบบ
อืม
smooth ไปกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันก็จะเหนื่อยขึ้น
ค่ะ ด้วยความที่แยกออกมาเป็นสองสองก็เลยมีข่าวลือมาตลอดว่า GirlyBerry แตกแล้ว
ค่ะ จริงๆมันมีมาเสมอมันมีมาหลายปีแล้วนะคะแบบทุกๆปีมันอาจมันอาจจะ
มันเสมอ ค่ะ
ไม่มันมีมันมีแต่มันมีตั้งแต่ตอนโน้นที่
เริ่ม อ่าที่ ดี ทู บี แตก
เออพี่แดนพี่ดิที่พี่แดนพี่บีมเขาแยกวง
พี่บีมแตก
ใช่ค่ะ
ก็แตกจริงๆ ก็แยกจริงๆ
ก็แยกจริงๆ
ใช่เขาเขาก็เลยเล็งเห็น
ข่าวลือเนี่ยมักจะเป็นข่าวจริงเสมอ
ตอนนี้ไม่จริงค่ะ
ไม่จริงค่ะ
อันนี้ไม่จริง
ค่ะ
เหมือนเหมือนเขาเล็งเห็นว่าแบบหลายๆวงก็อยู่กันมาพร้อมๆเราแล้วก็ไปกันหมดแล้วนะแล้วเราล่ะจะเกิดอะไร
ค่ะ
ประหนึ่งแฟชั่นนะคะแต่จริงๆ
ขึ้นอะไรเงี้ย ใช่
คือไม่ใช่ คือเรายังไม่แตกเรา
ก็ยังอยู่ค่ะ
ใช่ เราแค่แยกออกมาทำซิงเกิลเฉย
บางทีพูดพูดไปพี่เขาก็ไม่เชื่อแบบแก้ตัวแตกชัวร์อะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวก็ <laughs> ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูยังไง
เราอาจจะมารวมกันทีหลังหรือว่าอะไรยังไง คือเป็นเรื่อง
ๆ ของอนาคต
คือยังไงยังไงคง
อนาคต
ใช่
ต้องกลับกลับมารวมกันอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้เรายังเรายังคิดไม่ได้ว่าพอเรากลับมาทำสี่คนเราจะต้องทำเป็นแนวไหนเดี๋ยวรอดูกันต่อไป
ค่ะ อาจจะถึงทางตันของสี่คนแล้วหรือเปล่าหมายถึงว่าก็เลยลองออกมา
พี่อย่าดิงสิมัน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 ไม่มี มันไม่มีไม่ใช่คือ
<laughs> บิวบิวบิว
คือจริงๆอ่ะที่ออกมาทำไม่ไม่ไม่เออเออเออ
หมายถึงว่าลองทำอะไรใหม่ๆไง
ใช่ค่ะ
ไม่คือจริงๆที่ออกมาทำสองคนอ่ะ คือ
ค่ะ
มันมันหมายความว่าคือเราคิดมาก่อนหน้านี้เพราะว่าเราออกมาเต้นเต้นเต้นใช่ไหมคะ ทุกคนก็จะแบบเต้นอีกละ เฮ้ยเต้นอีกละทำไมอ่ะทำไมเต้นอีกละไม่มีอะไรใหม่เลย
จริงๆทำแล้วเต้นเต้นมาเกือบทุกแนวแล้วนะถ้ากลับไปดูแบบทุกอย่างแล้วอะ
แล้ว แล้วพอเป็นอัลบั้มที่แล้วสวยเลิศเชิดยอม ก็เต้นเหมือนกัน แต่จอกสไตล์เกาหลีน่ารักคิกขู่สีชมพูหวานแหววเฮ้ยทำไมเต้นน้อยจังอะทำไมไม่เต้นเยอะกว่านี้คือมันเหมือนกับว่าเราทำอะไรทุกคนก็จะคอยหาข้อติ
ค่ะ อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นข้อดีอยู่แล้วว่าเออเราจะได้มาปรับปรุง เพราะฉะนั้นเราก็เลยว่าโอเคงั้นทำสองคนละกัน
คือต้องการให้เห็นความแตกต่างแปลก
แตกต่าง
แปลกแปลกให้กับแฟน
ใช่ค่ะ
แฟนเพลงด้วยว่าแบบ
เพราะว่า
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดถ้าสมมติเราเรารวมกันเป็น GirlyBerry คนก็จะมองอยู่ในก้อนเดียวกันแต่พอพอแยกเป็น
ค่ะ มันจะชัดขึ้น
สองคนปุ๊บเนี่ยเขาจะเรียกว่าอะไรอะบุคลิกของเราทั้งสองคนเนี่ยมันจะชัดเจนไปในทิศทางนี้แล้วมันจะได้ดูแบบมีอะไรที่มันเปลี่ยนไปบ้าง
ค่ะ ค่ะ อืม จากที่เมื่อก่อน GirlyBerry มีสี่คน ร้องก็ร้องสี่คน เต้นก็เต้นสี่คน พอมาสองคนแบบนี้รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกแปลกๆไหม
หนึ่งคือไม่ไม่ชินก่อนเลยไม่ชินเพราะแบบปกติอยู่บนเวทีเวลาที่เราแบบจะซ้อมเต้นจะ
อืม
blocking อะไรเงี้ยมันก็จะต้องเดินแบบสลับกันไปมาสี่คนแต่พอเหลือสองปุ๊บเราก็จะมองหน้าแบบ
ค่ะ งงๆไหมบางทีแบบว่า
เอ๊ยยังไง
งง
เออ
ใช่มัน
ดูเวทีโล่งๆค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ยังยังโอเคเหมือน แบบมีแดนเซอร์มาช่วยเสริมบ้างอะไรเงี้ยก็เลยโอเคขึ้นหน่อย แต่อย่างเรื่องการร้องอย่างเงี้ยจากที่เคยแบ่งท่อนกันสี่คนใช่ไหมคะเราก็จะร้องไม่ได้เยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
พอร้องสองคนปุ๊บเต้นด้วยเนี่ยโอ้โห
ร้องได้เยอะขึ้น
เหนื่อยมากค่ะ
เหนื่อยมาก
เลยรู้ว่าเหนื่อยมากค่ะ
<laughs> เหนื่อยมากเหนื่อยมากเพราะว่าเรา
ขนาดมีสองคนช่วยแต่แกก็รู้สึกเหนื่อย
ใช่เพราะว่าเราต้องเต้นใหญ่ขึ้นนะคะเรา
เหนื่อยเหนื่อยค่ะ
ค่ะ
ต้องทำทุกอย่างให้มันใหญ่ขึ้นเพราะเราเหลือกันอยู่แค่สองคนถ้าเราเต้นเล็กมันจะดูแบบ
ค่ะ เต้นเล็กเต้นใหญ่
น้อยมันจะดูไม่เต็มที่คือ
อืม
ค่ะ
มันจะมีผลกระทบหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเราต้องเต้นใหญ่และเต็ม
อืม ค่ะ แล้วซิงเกิลออกมาแล้วนี่คือกิฟซี่กิฟซ่าได้ฟังหรือยัง แล้วมีคอมเมนต์อะไรยังไงบ้าง
ให้เขาฟังตั้งแต่แบบอุ้ยคือพวกเราจริงๆแล้วเราเราทำงานอยู่ด้วยกันก็คือจะจะอยู่ด้วยกันตลอดเวลาอะไรเงี้ยเพราะเราก็แบบเจอกันอยู่แล้วในชีวิตประจำวันไปเที่ยวด้วยกันแบบไปคอนเสิร์ตด้วยกันอยู่แล้วแต่ว่า
ค่ะ
ตั้งแต่แบบตอนตอนที่นี่แบบจะทำเนื้อเพลงเลยเนอะคิดเนื้อเพลงก็ปรึกษาเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยกิฟถ้าเป็นประมาณเนี้ยแกว่าโอเคไหมหรือแบบเอ้ยเพลงเสร็จแล้วจะลองฟังไหมอะไรเงี้ยคือเขาจะรู้ทุกขั้นตอนแต่เริ่มอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ใช่ใช่แล้วเราก็จะจิกเขาตลอดค่ะ
อืม
อย่างตอนนี้เพลงเขาแบบก็ยัง ยังแบบว่าไม่ค่อยสมบูรณ์มากเราก็จะแบบเสร็จยังเนี่ยเสร็จยัง <laughs> อะไรเงี้ยแบบอยากฟังหรือแบบ
อืม ก็มีเสนอแนว
เสร็จยังเสร็จยังต้องออกแล้วนะเสร็จยังเสร็จยัง
แบบ คอมเมนต์ด้วย
ใช่ก็เหมือนแบบก็ต้องช่วยๆกันประคองไปค่ะ
กับอัลบั้มชุดนี้นี่คือชื่อชุดว่าอะไรเอ่ย
เป็นเป็นซิงเกิลค่ะ
ยัง ไม่มีค่ะเป็น
อืมเป็นซิงเกิล
เป็นซิงเกิล
ซิงเกิล
ตั้งใจเตรียมไว้ประมาณกี่เพลงกับอัลบั้ม กับชุดเนี้ย
อืม
คืออันนี้อันนี้เหมือนแบบบอกไปก่อนว่าตอนเนี้ย จะเรียกว่าอะไรอะระบบระบบการทำงานของค่ายเพลงก็คือจะเปลี่ยนไปของ อาร์ เอส นะคะศิลปินส่วนมากคือจะออกเป็นซิงเกิลออกซิงเกิลมาเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งที่แบบมีเพลงแบบครบแล้วแล้วก็โอเคแล้วแล้วก็จะรวมทั้งหมดเป็นอัลบั้มค่ะ
ใช่ จะออกซิงเกิลก่อน ค่ะ ด้วยความที่พอคนพูดถึง GirlyBerry คนก็จะมักจะมองว่าภาพของทั้งสี่สาวเนี่ยเซ็กซี่ กับชุดนี้ของเราสองคนนี้คือจะมีแบบเซ็กซี่เป็นแนวแบบหวือหวาเหมือนที่ผ่านมาบ้างหรือเปล่าคะ
เออเพราะว่าคือความเซ็กซี่อ่ะมันมันมาคู่กับผู้หญิงทุกคน